ดูดิ นี่เคาน์เตอร์สวนเรียบร้อยหายคนหนึ่งครับ ชึบตีนี่แตกเข้าไป เคาน์เตอร์สิ นี่เป็นไงหมื่นสอง เป็นไง สวัสดีครับ มาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับ นี่ตัวที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ เซนโตมารุครับ อือหือ Attack เก้าร้อย ป้องกัน เจ็ดร้อย นะครับ เหรียญเซตนี้เลยครับที่ผมใช้ ลูฟี่รอไคโด ไปดู sup ดีกว่าครับ ใช้เป็นสาม tag นะครับ sup หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับสำหรับสายสีเขียวผม ไปดูในเกมแรกดีกว่าครับผมกดไปเลยครับ ชึบ มาครับตัดออกอย่างไวครับมา อืมเซนโตมารุเป็นสายป้องกันนะครับ ผมไปบนดีกว่านะโอเคเน้นกันธงนะครับ สายโล่ตาม step สายโล่ก็ต้องยืนในธงนะครับ เพื่อเพิ่มความอึดให้มันนี่เอง ชึบอืมอย่าไปบวกมากนะครับ ชึบดึงก่อนหนึ่งธงครับอืมโอ้จังหวะนี้เจอใครเนี่ยโอ้เจอกับเอสกดเคาน์เตอร์รอครับอืมโอเคไม่โดนนะวืดเราก็วืดนี่แน่ผลักหนึ่งทีนี่นี่นี่ นี่หมัดคาราเต้ชึบหลบสวยฟันธรรมดาให้สองไอ้พวก สู้ไปเลยครับ เราอึดอยู่แล้วเล่นในธงนะอุ้ยอือโอเครอครับ รอเขาเคาน์เตอร์ก่อนผลักครับเจ็ดพันนี่นี่อุ้ยโอ้โหโดนตัดเอื้อดนะครับ นี่แหละผมจะซวยตรงนี้แหละนี่ไงหมัดคาราเต้นี่นี่เป็นไงฮาชิดาระโดเคนนะครับเอ้ยโอ้โหโอ้โหเอื้อ <laughs> โอ้ยิงแรงว่ะมาเคาน์เตอร์สวนปักเข้าไปนี่ ฟันธรรมดาโอ้โหฟันอุ้ยโอ้โหประกอบร่างกันดั้มไม่เอานี่แน่หลบสวยฟันโอ้โหโดนอีกแล้วโดนรุมสกรรม <laughs> โอ้โหแล้วมันอึดมากเลยเนาะดูดินี่เคาน์เตอร์สวนเรียบร้อยหายคนหนึ่งครับหายหนึ่งเอาเพื่อนไปไหนฮะเอสตีเข้าไปนี่นี่ตีตีนี่โอ้โหตัวมันอึดมากอ่ะโอ้โหติดบูทอีกนี่ฮาชิดาระโดเคนเรียบร้อยครับแตกโอ้โหสองหนึ่งเอาผมไม่ลงครับยืนในธงเหนียวมากๆตัวนี้ยึดไปแล้วชึบนี่ <laughs> กูแทงโอ้โหอันนี้โอ้โหอันนี้แรงจัดอันนี้ไม่ไหวนะ <laughs> แรงอย่างนี้โอ้โหดิ้นครับโอ้โหเต็มแม็กเลยไม่ร้อยมึงก็ใส่กูสุดเกินแชงชึบเมื่อกี้เขาติดบูทเลยเลยเอาเราลงนะแต่ตัวมันอึดจริงนะผมยอมรับเลยให้ใครเล่นตัวนี้ลงแรงก็บอกผมด้วยนะครับผมก็เพิ่งมาเล่นตัวนี้ชึบดึงไปก่อนครับอู้แต่มันอึดจริงนะแล้วมีเคาน์เตอร์ด้วยเอาไว้ทำจังหวะแจ๋วๆเลยนะโอเคครับดูไปก่อนครับมา โอ้โหโฮมรันน่าโคตรน่ากลัวเลยแชงตัวเนี้ยผมเกลียดมากเลยนี่แน่ฮาชิดะระโดเคนไม่โดนนะครับดอทสวย กดเคาน์เตอร์มิว <laughs> วืดนะครับ โอ้โหฟันเข้าไปอีกโอ้ยโดนอีกแล้วกู มาดิมึงก็ฆ่ากูไม่ได้หรอกแชงถ้ามึงไม่ติดบูทอ่ะ หืมยึดเลยแล้วกัน โอ้โหจิ้มเข้ามาตัดเอื้อดก็เท่านั้นแหละฮาชิดะระโดเคนนี่ผลักกระเด็นครับอือหือเอาผลักแล้วก็ยึดเนี่ยเนียนๆเลยโอ้โหหน้าใสไร้สิววิสุดท้าย <laughs> ชนะเพราะเราเลยเนี่ยดึงธงสุดท้ายโอ้โห ตัวมันเจ๋งว่ะเฮ้ยใช้ได้กับ เอ็ม วี พี อีกโอ้โห ยืนได้นานหน่อยแล้วก็อึดด้วยทำไมผมมองข้ามตัวนี้ไปวะ เดี๋ยวก่อนนี่เพิ่งเกมแรกนะอาจจะชนะแบบฟุกๆก็ได้นี่ยึดไปสี่คิวไปสองไปดูเกมที่สองกันเนี่ยครับ มาครับเกมที่สองด่านเดิมเลยนะ <laughs> ไปที่เดิมดีกว่ามั้ง <laughs> โอเคขึ้นบนครับที่เดิมไม่ต้องไปไหนแล้วโอ้จังหวะนี้ <laughs> ชืบวันนี้มาเจอศัตรูอะไร โอ้แครกเกอร์บิสกิตของเรานั่นเองนะครับ <laughs> จัดการคลิงกันกดเคาน์เตอร์รอครับอ้าวไอ้ห่าคุณนึกว่ามันจะ warp มาต่อย <laughs> ไม่ โอเคสู้กับแครกเกอร์ครับนี่ dodge สวยอาชิดะระโดเคนเอาไม่โดนเอือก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 โอ้โหแม่งดันกูตกเหวเนี่ย ดันมาอีกแล้วอื้อหือตีตีทุบนี่โอ้โหแรงแรงเป็นไงใส่ damage มาพวก ใส่ damage มานี่กันตายเด้งอย่าให้เขาเก็บเรา dodge ไปเก็บก่อนชึบตีนี่แตกเข้าไปครับกลางอก เจอขวานฟันเข้าไป <laughs> นี่เฮ้ยแรงจังวะ <laughs> ผมใส่ damage มาเก้าร้อยเลยแหละ อืมมันมันเหนียวด้วยตัวมันโอ้ยโอเด้งโอเคผมใช้ dodge ไปก่อนนะไม่มี dodge ให้หลบเขา ฮาชิดะระโดเคนโอ้เขา dodge ได้ กดเคาน์เตอร์ดีไหมเนี่ยโอ้โหไม่ทันกดไม่ทันนะไปตีธรรมดาก่อนเมื่อกี้ กดเคาน์เตอร์สี่โรเจอร์หวดมามันก็ผลักกระเด็นนี่นี่ไง มันไปยึดธงนู้นแต่แล้วสู้กับโรเจอร์ก่อนนะอุ้ยหืมฟันมันเฉียงแชบเลยนะ โรเจอร์อาชิดะระโดเคนครับโอเค dodge ได้ตีธรรมดานี่ให้รุมสองไอ้พวกอืมอุ้ย โอ้โหมันโอเด้งนะโรเจอร์ มาขยี้กูจะชัดเนี่ยอืม เคาน์เตอร์สินี่เป็นไงหมื่นสอง <laughs> เป็นไง หัวคาดโอเด้งอะไม่ไหวละ อุ้ยหืมแม่งฟันทีกระฉับทีกระฉับ ฮาชิดะระโดเคนโอ้ไม่โดนอีก ตีธรรมดานี่นี่โอเด้งมึงอยู่ไหนโอเคเขาโดดลงไปแล้วนะ <laughs> นี่เราไปยึดเนียนๆเฮ้ยหลบก่อนนี่เป็นไง เอาเคาน์เตอร์สิแป๊ะนี่เป็นโดนบิสกิต นี่ทุบเข้าไปโดนบิสกิตอีกโอเคกูยึดต่อ โอ้ยดึงโอ้ยโอ้โหดึงไม่ทันในวิสุดท้าย เออโอ้จบห้าไหมเนี่ย ไม่เอาไม่เอาห้าธงมันจะโหดร้ายเกินฟันนี่ฟันเออเคาะไปอีกหนึ่งทีบิสกิตนะ โอเคได้ถึงโอเคเกือบแพ้ห้าธงครับดึงมาก่อน อาชิดะโดเคน ไม่โดนอีก ตีนี่นี่กันตายเด้งกันตายเด้ง ฟันเข้าไปอีกหนึ่งทีนี่นี่บิสกิตโดนเราอีกรอบโอ้ยโอเด้งมันมาแล้วเจ้าประจำ โอเคเยอะเขามาตรงนี้นะอย่าให้เขายึดนะนี่ตีไปก่อนหนึ่งทีนี่ โอเคกันสองพงบนไหมครับก็กันให้อยู่ เฮ้ยอาคาโอเคอาคาปล่อยโดนนะ อย่าให้เขาไปทงไหน อาชิดะโดเคนปักนี่เป็นไงอย่าให้เขายึดโอเคสามธงสวยๆเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เรา ผลักเข้าไปหนึ่งทีสองหนึ่งโอ้โหชนะอีกแล้ว ไม่ตายด้วยตอนนี้ โอ้โหมันสุดยอดจริงๆกับเซโทมารุ เอ็ม วี พี อีกแล้วอ่ะโอ้โหไอตัวนี้มันอะไรกันครับเนี่ยอึดจริงๆแต่ผมว่ามันยืนได้นานเลยนะแบบอึดมากอ่ะโอ้โหคิวไปสามยึดไปหนึ่งนะครับ โอ้แบบนี้เกมสุดท้ายต้องแบบหล่อๆหน่อยแล้วโอ้โหปลดล็อกอะไรเนี่ยเต็มเลยโอ้โห ไปครับเกมสุดท้าย มาครับผมในเกมสุดท้ายด่านเดิมอีกแล้วกูงั้นกูไปที่เดิมนะไม่ไปไหน <laughs> โอ้โหสวมได้ยังไงได้ได้ด่านเดิมสามตาติดโอ้โหแม่งเอ้ย มาครับมันก็ต้องชนะอีกแล้วล่ะกันที่เดิมเลยครับนี่ไม่ต้องไปไหน คู่ต่อสู้เป็นใครอ๋อเป็นฟี่บุกเรานั่นเองเคาน์เตอร์รอก่อนครับ แป๊ะไม่โดนใครเลยครับ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนหมัดยางยืดเฮ้ยยอมแล้วยอมแล้วโอ้ยโอ้โห มันซอยกูหมดแม็ก <laughs> ชึบดอทหนึ่งทีนี่ขวานตีก่อนชึบนี่มันจะเด้งเลือดยังไงวะกูอุ้ยโอ้โหโดนเรดล็อก ต่อยธรรมดาตีนี่นี่ไม่ติดคลิเลยอุ้ยนี่อุ้ยโอ้โหโดนอัดอีกแล้ว ยึดไปดิโอเคยึดนะฮาชิดะโดเคนนี่นี่เป็นไงเลือดเด้งมานิดนึงโอเคซอยกูหมดแม็กอะมึงอุ้ยโดนโดนฮิตสุดท้าย <laughs> ล้มอีกแล้ว โอเคโรเจอร์ปาดสวยเพื่อน เคาน์เตอร์รอนะ เอาเรดล็อกมานั่นเลยเรดล็อกมาเรียบร้อยล้มอีกที <laughs> ฟันอุ้ยดอนหนึ่งที ฮาชิดะโดเคนนี่เข้าหน้าไปห้าพันติดคริ <laughs> เฮ้ยตัวมันโกงยังวะ แน่นอนว่ะอึดจริงๆ ชึบ กลางเคาน์เตอร์โอ้โหเคาน์เตอร์วืดอีกแล้วนะ โอ้โหได้อีกสองธงข้างบนโอ้โหเหนียวจริงๆครับใครก็เอาเราไม่ลงครับ นี่แน่ผลักอีกโอ้โหโดนเลยเสียบเป็นลูกชิ้นเลย อุ้ยอุ้ยอื้อหือดอทก่อนออกมาก่อน โอเคหลบสวยโอ้โหฟันโอ้โห มันตีช้าไปหน่อยนะแต่มันอึดมากเลยชึบดอทหนึ่งทีตีตีทุบนี่ โอเคนกบินโฉบสวย จังหวะนี้ฮาชิดาระโดเคนเรียบร้อยแตกไปหนึ่งทีฟันฟันหลุดธงนี่โหไม่หลุดด้วยนะ กดเคาน์เตอร์โอเค โอ้โหโอ้โหโดนหนีบหน้าครับโอ้โห ยังไม่ตายอ่ะคิดดูอ่ะฟันฟันติดบูทอีกเออเอาอย่างไงยังไม่ล้มครับติดบูทต่อโอ้โห เฮ้ยหลบลูฟี่ฮาชิดาระโดเคนสองหมื่นหนึ่งโอ้โหติดคริ โหแรงจริง ยังว่าติดบูสด้วยโอ้อึดด้วยโอ้โห เฮ้ยแจ็ค โอ้ไม่ใช่แจ็คเนี่ยมันควีนโอ้โหกูโดนแต่ก็ยังไม่ตายอีกอะอึดจริงๆ ฮาชิดาระโดเคนอุ้ยอุ้ยอือหือหลบครับ เคาน์เตอร์สวยผลักปื้ก นี่นี่เป็นไงแล้วก็ยึด โอ้โหทำเกมอีกแล้วเราเรายึดทันไหมเนี่ยทันครับโอ้โห โอ้โหแต่เสียธงล่างหมดเลยนะ น่าจะแพ้นะครับตอนนี้อาชิดาระโดเคนนี่นี่ผลักไปก่อน โอ้เกมสุดท้ายแพ้นะครับโอ้โหเสียดายจังเลย เพราะว่าผมเล่นดีอยู่นะตอนเนี้ยนี่ผลักอีกทีไม่ตายเลยนะ โอ้โหแต่แพ้ธงนะครับสี่ธงไงโดนเต็มๆดูผลงานเกมท้ายด้วยนะครับโอ้โหผมว่าตัวมันอึดมากเลยนะ ตอนนี้ก็ไม่ตายอีกด้วย นี่คิวไปสามนะครับยึดไปหนึ่งโอเคนะครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ เซโทมารุนะครับโอ้โห ผมว่าเล่นได้ไหมในช่วง S S ลบ S บวกเนี่ย S S เนี่ยน่าจะพอไหวนะแต่ถ้าขึ้นไปสูงๆนะ damage เขาจัดจ้านตัวอื่นอาจจะเล่นไม่ไหว มันก็ยืนได้แค่นิดหน่อยอย่างนะกันธงได้ดีอยู่เหมือนกันแต่ผมยอมรับความอึดมันเลยนะสุดๆจริงๆตัวนี้ โอเคครับก็จบไปครับสำหรับการรีวิวตัวนี้ผม คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ